ปาเจโร่
แล้วของ ปาเจโร่สีขาว แล้วก็ค่าลากจูงเนื่องจากน้องสาวก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ ดูนะ แล้วทีนี้ต้องให้ค่าทนายก่อน 5,000 บาท และขณะเกิดเหตุเป็นรถคันนี้นะครับขณะเกิดเหตุเป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้นะครับที่ประกันเรียกค่าเสียหายกับผู้ คันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ทะเบียน ลากจูงนะครับ ค่าลากจูงไม่ใช่ค่าซ่อมรถ เป็นค่าลากจูงรถคันนี้เก็บ ค่าเสียหายจากผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนเงิน2เรื่องดังกล่าว ก็เลยมาดูที่เกิดเหตุว่าเกิดจากอะไร ไหนครับรถ
รถใครวะ
เนี่ยน้องนอนอยู่ตรงนี้นะที่จุดที่เกิดเหตุ ข่าวไปเพราะว่าเขาจะไปดูสำนวน
ฟ้องเลยไม่ทำเลย
แอนไปถ่ายไม่หมดใช่ไหม ไปถ่ายไหนใกล้มีก้อนหินนี่หรอ
มาให้เรารู้ ว่าอะไรเสียบ้าง เนี่ย
โอ้ขับย้อนศรอีก
เราจะได้ มันเรื่องคดีอาญาย้อนหลังตำรวจปราบ คดีอาญาจะเรียกกันย้อนหลังนะอันนี้เป็นคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายมันสะสมไปสะสมมาหน้าหนึ่งหน้าสองนี่ตรงไหน
ก็ฟ้อง และค่าอะไร 203,900ฟ้องหมายเลข90 11คงส่งสารแต่ว่า
16 กุมภาครับ 62 ครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ไอ้น้องย้อนศรมาจากปั๊มปตท ซ้อนสามมา แล้วก็ พอดีจะถึงฝั่งทางเข้าบ้านแล้ว แต่มีมอไซค์อีกคันนึง ออกมาจากหน้าบ้านเปือยแล้วก็ไอ้รถน่าจะเกี่ยวกันแล้วน้องฉลับเข้าไปเลนข้างในปาเจโร่ก็มาพอดี
มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไหมครับ
เป็นน้องสาวคนนึงแล้วก็รุ่นน้องคนนึงแถวบ้านครับ แล้วก็รอดคนหนึ่ง
รถปาเจโร่คู่กรณีเสียหายไหม
เสียหายเหมือนกันครับ มีเขาว่าจะให้ ค่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขาให้มา5,000แล้ว
มันค่าเยียวยา
ครับน่าจะใช่ครับ
ปาเจโร่ให้ไง
ครับค่าลากจูงครับ220,000ครับ
ใครเป็นคนฟ้อง
ไอ
บริษัทประกันภัย
ครับผม
บริษัทประกันภัยเป็นคนฟ้อง
ครับ
พูด
บริษัทประกันไอบริษัทประกันภัยเป็นคนฟ้องครับ อยากให้เรื่องคดีให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าเรียกค่าลากจูง ไอ้220,000นี่เยอะมันเยอะมากเกินไปครับมันไม่ไหว
แต่ถ้าเป็นไปตามข้อบทกฎหมายแล้วเราพร้อมที่จะจ่ายค่าลากจูงให้
ถ้าคดีความถ้าเขาตัดสินยังไงก็ต้องยอมรับตามเหตุเลยครับ
แต่ถือว่ามากเกินไปสำหรับเรา
ครับผม
แล้วตอนนี้น้องทำงานอะไรอยู่
ยังไม่ได้ทำครับเพิ่งจบมาก็ดูอยู่กับลุงครับ ดูแลทางบ้านด้วยครับ
เรื่องที่รถปาเจโร่ป้ายแดงสีขาว ได้มอเตอร์ไซค์คันที่เสียชีวิตได้ย้อนสอนมาชน ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตทั้งสองราย ในวันนั้นซึ่งนึกว่าเรื่องจะจบไปแล้ว อยู่ดีๆก็มีประกันมีหมายศาลมาที่บ้านของญาติผู้เสียชีวิตซึ่งเป็น พ่อเด็กและแม่เด็กที่เสียชีวิตตกใจมากก็เลยมาหาที่นายกสมาคมกู้ภัยสามัคคี ขอร้องความช่วยเหลือจากทางเราเราได้ยินปุ๊บเราก็เลยประสานไปทางทีมงานข่าวว่าสอบถามข้อมูลแล้วว่ามีหมายศาลมาให้เรียกเก็บค่าลากจูงเป็นจำนวนเงิน 202,000 บาทซึ่งค่าลากจูงอันนี้ ผมว่ามันมากเกินไปสำหรับคนยากจน และยุคโควิดขนาดนี้ ผมเลยจึงร้องมาทางทีมข่าวว่าให้ช่วยเหลือ กรณีเคสเรื่องนี้หน่อย ก็ได้ประสานมาจาก พ่อแม่เด็กของผู้หญิงที่เสียชีวิต และน้องชายได้มาหาที่สมาคมกู้ภัยสามัคคีให้ช่วยประสานงานให้หน่อยเนื่องจากไม่มีค่าใช้จ่ายในการให้กับประกัน แล้วประกันก็มีหมายศาลมาที่บ้านอีก มาให้เรียกเก็บว่าค่าทนายความเบื้องต้น 5,000 บาท ซึ่งทุกวันนี้ยุคโควิดเขาก็ไม่มีตังค์อยู่แล้ว จึงจะต้องมาหาเงินแล้วทุกวันนี้ไปหาเงินต่างจังหวัดซึ่งอยู่ถิ่นในกรุงเทพไม่สามารถกลับบ้านได้ตอนนี้ที่มีหมายศาลมาก็มีแต่ลูกชายคนเดียวที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ลุงที่ดูแลอยู่ จึงมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับ ญาติผู้เสียชีวิต วันนี้เราก็เลยได้มาดูที่เกิดเหตุ และได้ประสานงานไปทางทีมข่าวให้ช่วยหน่อยเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ หนักมากสำหรับค่าลากจูงของรถแต่ละหน่วยงาน